น้องๆสามคนรู้สึกไงบ้างที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแคมเปญนี้ครับเจฟก่อน
ครับผมก็จริงปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้ว แล้วก็การได้มาร่วมงานกับ S คือทุกปีคือมีความใหม่ทุกปี แล้วก็ความสนุกของ S คือเขาไม่เคยหยุดนิ่งนะฮะแล้วก็คือปีนี้พอแคมเปญแบบเขาบอกว่าแค่เงยหน้าก็ awesome อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เออมันจริงๆอ่ะมันคือมองหน้าเคยมองหน้าขึ้นไปก็เห็นความสวยงามอะไรเงี้ย opportunity มากมายอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออคอนเซปต์เจ๋งแล้วเราได้มาอยู่ในแคมเปญที่เจ๋งขนาดนี้ก็รู้สึกว่าเออสนุกดีครับ
น้องมี
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับ S นะครับผมแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่เจฟแล้วก็พี่สไปร์นะครับผมรู้สึกว่าเป็นแคมเปญที่สนุกมากอีกแคมเปญหนึ่งเลยครับผมก็
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่งานหน้าครับ
ครับผม
อ่า
ครับก็รู้สึกสุดยอดมากเลยครับ ปกติก็ทำแต่ YouTube นะครับผม แต่ช่วงนี้รู้สึกเหมือนเป็นดาราแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปนะ collab กับ S นะบน YouTube ของผมนะ เป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ก็รอติดตามชมกันได้นะ ก็ขอเชิญวัยรุ่น Gen Z นะทุกคนเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยครับผม
แคมเปญนี้มีความ awesome ยังไงบ้าง
ครับผมผมว่าความ awesome ของ S ในครั้งนี้คืออย่างแรกเลยก็คือเพลงนะครับผมซึ่งผมทำเองด้วย แล้วก็ ในข้างกระป๋องก็จะมีdetail เล็ก ๆ ที่คนเข้าไปเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็ ข้างๆกระป๋องก็จะได้เห็น quote แจ๋วๆของ Gen Z ที่แบบว่าดาวมีไว้เบิ่งหรือว่าแบบ เราเป็นดาราทำดีๆ อะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมาก แล้วก็ความ awesome ของมันก็คือแบบเมื่อเราเงยมันขึ้น เรายกกระป๋องขึ้นคำนั้นก็จะอ่านได้เห็นชัดอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันเจ๋งในตัวนูจริงๆ
น้องมี
ครับผมก็ เป็น passion ที่แต่ละคนมีความมั่นใจเป็นตัวของตัวเองครับผมซึ่งเด็กในยุคนี้ก็คือกล้าทำกล้าคิดแล้วก็กล้าทำสิ่งใหม่ๆนะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นแคมเปญที่ดีมากๆเลยครับ
บรรยากาศช่วงที่แข่งบาสหน่อยเป็นยังไงบ้างทั้งสามท่านเลยความพร้อมต่าง
เหนื่อยครับ
เหนื่อย
<laughs> เหนื่อยเหนื่อยเพราะว่าอย่างผมเองคือไม่ได้เล่นบาสมานานแล้วอะไรเงี้ยจริง ๆ ถ้าเล่นแบบ ที่แบบจริง ๆ เลยนะครับผมคือเล่นกับมีนตั้งแต่กี่ปีประมาณ2-3ปีที่แล้วอ่ะ
โอ้แต่นาน 2-3 ปี
เออตั้งแต่ตอนนั้นก็คือไม่ได้เล่นเลย แล้วกลับมาแบบว่าได้เล่นอีกครั้งก็รู้สึกว่าเออมันแบบคิดถึงช่วงวัยมปลายที่แบบเออเราได้เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเออย้อนไปถึงตอนที่เรายังอายุน้อยๆอยู่เป็น
ครับผม
Gen Z อะไรอย่างเงี้ย
ๆแล้วมีอะไรเป็นนักกีฬาด้วยวันนี้
ครับผมก็รู้สึกจริงๆไม่ได้ซ้อมมาโอ้โหนานมากครับผมก็รู้สึกเหมือนได้กลับมา ในที่ที่แบบตัวเองถนัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจครับผม
แล้วสไปล่ะ
ครับก็ให้สองคนนี้แบกทีมแล้วผมก็ไม่ค่อยเล่นกีฬาบาสมาก่อนนะ แต่รู้สึกว่าน้องมีกับพี่เจฟนี่คือแม่นมากสำหรับผมใช่แล้วเขาก็พาทีมเราชนะ
แต่ทีมเราได้แชมป์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
งั้นขอข้อความบนกระป๋องหน่อยของแต่ละคนเป็นไงบ้าง
ครับผม ผมเป็นเราเป็นดาราทำดีๆครับ ก็คือเป็นแบบคำที่แฟนคลับเขาชอบแซวเรา เพราะว่าเราชอบเปิ่นๆอะไรเงี้ยฮะ
น้องมีแล้วครับ
ผมเป็นบุญตาทั้งสนามครับผมก็ตามคอนเซปต์เป็นนักกีฬาครับผม
สไป
ผมว่าเกิดมาครั้งเดียวนะเบียวให้สุดไปเลยครับผม
ครับสุดท้ายก็ฝากแคมเปญนี้และกันให้เจฟเป็นตัวแทนก็ได้
ครับ ครับผมก็ฝาก เอสโคล่า ไว้ด้วย คือนอกจากความ special ในทุกๆแคมเปญที่ออกไปแล้วอะไรเงี้ยก็คือ เอสเขาจะมีลูกเล่นในกระป๋องใน detail ทุกอย่างก็เป็นคนที่แบบละเอียดมากๆ ฝากแค่เงยหน้าก็ Rise Up ไว้ด้วยครับผมฝากเพลงแล้วก็ฝากพวกเราเป็นพรีเซนเตอร์ของ S ในแคมเปญนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝาก เอสโคล่า Presented Red Giant Concert ไว้ด้วยครับผม